วันนี้จะพามาดูรถเก๋งเข้าใหม่นะครับ ก่อนที่จะล้างแล้วก็ปรับสภาพ คันนี้คือ Altis หนึ่งจุดหก G ปี ยี่สิบเอ็ด นะ สีบรอนซ์เงิน รถหน่วยงานที่หมดสัญญาเช่าเข้ามาครับ มีประวัติเข้าศูนย์ครบทุกระยะเลยนะครับ ล่าสุดเข้าศูนย์ครั้งล่าสุด หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตร ตอนนี้รถวิ่งไปได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับผม ภายนอกสวยภายในสวยครับผม เบาะหนังสีดำสภาพสวยงามครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก นิ้ว ยาง Michelin ปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับผมนะฮะ เหมือนได้ยางใหม่ครับผม คันนี้นะครับผมราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพันสามร้อย นะ รถสวยเดิมประวัติชัดเจนอย่าพลาดนะครับ ไปชมรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์นะครับผมวันนี้จะพามาชมรถเก๋งเข้าใหม่ครับ ก่อนที่จะนำไปล้างแล้วก็ปรับสภาพกันนะครับผม คันนี้คือ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีบรอนซ์เงินครับ เป็นรถหน่วยงานที่หมดสัญญาเช่าดูแลดีมากครับ ประวัติเข้าศูนย์ครบทุกระยะนะครับ ล่าสุดเพิ่งเข้าศูนย์ไปเมื่อประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรที่ผ่านมา ตอนนี้มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับผม ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพันสามร้อย บาทเท่านั้นครับ กุญแจสำรองมีให้ครบ สอง ดอก พร้อมใช้งานทันทีนะสำหรับคันนี้นะครับผม มาดูตัวรถเริ่มกันจากที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ สวยหรูแล้วก็ให้แสงที่ชัดเจนครับผม ส่วนกันชนด้านหน้าสภาพสวยไม่มีรอยแตกนะครับ มีแค่ริ้วรอยเล็กน้อยนะฮะจากการใช้งานนะฮะตรงนี้นะเดี๋ยวชี้ให้ดูนี่นะตรงนี้เล็กน้อยเท่านั้นครับ เดี๋ยวทางร้านเราเก็บงานให้ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนฝากระโปรงครับด้านหน้าสวยทั้งหมดครับไม่มีรอยอ่าจะมีรอยกระเด็นหินเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสภาพสวยเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มอีกทีหนึ่งนะฮะจริงๆอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าเนี่ยถ่ายให้ดูเลยนะว่าสภาพดิบเป็นยังไงนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะสำหรับรอยสะเก็ดหิน กระจกด้านหน้ายังเป็นแท้เดิมโรงงานครับไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุไปโดนสะเก็ดหินจนกระจกแตกด้านหน้ามานะครับผมนะสวยเดิมอีกหนึ่งคันนะที่อยากจะแนะนำเพราะว่าราคาดีด้วย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเพราะว่าตอนนี้ที่ร้านต้องบอกไว้ก่อนว่า ราคาปี สิบเก้า กับปี ยี่สิบ นะฮะราคามันเบียดกันปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็เลยแนะนำคันนี้เลยไมล์แสนสองนะ สี่แปดเก้า ถือว่าราคาดีนะ สี่แปดเก้า ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมสีบรอนซ์เงินเนี่ยเรียบหรูแล้วก็ดูสะอาดตามากๆเลยนะครับผมส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยเดิมขอบ สิบหก นิ้วจากโรงงานนะฮะมาพร้อมกับยาง Michelin นะฮะ สองพันยี่สิบห้า ทั้งชุดเลยนะครับนี่ได้ยาง Michelin ปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวขออนุญาตพาเช็คปียางนิดนึงอ่าอยู่นี่ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมสภาพดีมากเรียกได้ว่าเหมือนได้ยางใหม่เลยนะครับผมเนี่ยฮะนำไปใช้งานกันต่อยาวๆ กระจกมองข้างตัวนี้ก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมในตัวเรียบร้อยปรับพับไฟฟ้านะครับมือจับประตูนะเป็นแบบโครเมียมทั้งคันครับผมนะเส้นสายตัวถังสวยคมครับไม่มีรอยซ่อมหนักมาแน่นอนนะฮะขึ้นแสงขึ้นเงาสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะมาเดี๋ยวเข้ามาดูกันต่อในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผม นี่นะฮะ สำหรับภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำครับเป็นเบาะหนังสภาพสวยครับไม่มีรอยขาดหรือว่ารอยแตกมานะฮะยังตึงยังแน่นอยู่นะครับทั้งเบาะผู้ขับขี่แล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดนะครับพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับตะเข็บเดินได้ครบถ้วนหนังไม่มีร่องไม่มีร่อนนะครับผมสามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงนะครับแล้วก็รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมส่วนตัวเครื่องเสียงก็เดิมจากทาง Toyota นะรองรับบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับผมระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะเป็นแบบดิจิตอลเย็นเร็วทันใจแน่นอนครับนะฮะมีที่วางของเล็กน้อยนะส่วนตัวเกียร์เนี่ยอัตโนมัติเป็น ซี วี ที แบบเจ็ดสปีดนะขับนุ่มแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมนะฮะสภาพคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะครับผมไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักหรือว่าการโทรมการตากแดดจากจากการแบบว่าสีซีดสีจางแต่อย่างใดนะครับผมแผงประตูด้านหน้าฝั่งขวาสภาพสวยเดิมไม่มีโทรมไม่มีช้ำที่วางแขนวัสดุบุนุ่มอย่างดีนะครับกระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ทั้งสี่บานเลยนะครับผม ซอกด้านแก้มครับน็อตไม่มีถูกขยับไม่มีถูกแกะนะฮะดูได้เลยรายละเอียดชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยพ่นทรงพ่นสีแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะก็ไม่มีรอยแกะซ่อมนะครับผมหรือว่าการซ่อมหนักมาแต่อย่างใดเลยนะฮะสีเดิมโรงงานนะเดี๋ยวขัดสีเก็บสีเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมซอกน็อตนะฮะประตูด้านหลังฝั่งขวานะไม่ถูกขยับไม่ถูกแกะสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบเดิมถึงสติกเกอร์มอกเดิมนะฮะไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าการทำสีทับไปแต่อย่างใดเลยนะครับผมด้านข้างเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับมั่นใจได้ครับคันนี้นะฮะพาชมพาเช็ครอบคันนะก่อนที่จะนำไปปรับสภาพให้ได้ดูแบบสภาพจริงนะฮะแรกรับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะฮะกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่ฮะเบาะสภาพสวยงามมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้แล้วนะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดเด่นของรถเก๋งในระดับเดียวกันหลายรุ่นที่ไม่มีนะนะครับบอกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับแผงประตูด้านหลังฝั่งขวาครับสภาพสวยไม่มีโทรมไม่มีช้ำนะฮะที่วางแขนนะครับผมสภาพยังยังตึงอยู่นะตะเข็บเดินได้ครบถ้วนซอกน็อตนะฮะไม่มีขยับไม่มีแกะนะฮะดูได้เลยนะครับผมนี่ฮะสีเดิมไม่มีเยิ้ม นะฮะประตูด้านหลังฝั่งขวานะฮะไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเปลี่ยนมาแน่นอนครับผมนะฮะคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้ครับแนะนำอีกหนึ่งคันที่อยากจะให้รีบจองเข้ามานะครับเพราะว่ารถสวยจริงๆราคาก็ดีด้วยนะครับ สำหรับด้านท้ายเนี่ยก็เดิมๆครับไฟเบรกด้านหลังไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะสภาพสวยเดิมเลยนะฮะดูไฟเบรกด้านหลังนะฮะโลโก้อยู่ครบไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถูกทำสีมากระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้านะครับพร้อมเป็นกระจกเดิมแท้ของ Toyota ชัดเจนปั๊มโลโก้ชัดเจนแบบนี้นะครับเปิดดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันนะครับผมสำหรับที่เก็บสัมภาระเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าถือว่ากว้างมากนะครับใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบนะครับผมพรมท้ายนะฮะเดินครบนะครับผมพวกยางอะไหล่ชุดเครื่องมือก็อยู่ครบเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับจริงๆเช็คแล้วแหละนะครับอยู่ครบนะเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะครับไม่มีรอยสนงสนิม นะฮะรางน้ำสปอร์ตเบนอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะน็อตฝาท้ายไม่รอยไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับออกไป หัวน็อตก็ยังคมยังสวยเช่นเดียวกันนะฮะฝาท้ายเดิมนะไม่ได้มีการชนเข้าถึงเข้าถึงด้านท้ายหรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงด้านท้ายมานะครับผมรางน้ำตรงนี้สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบครับผมนะฮะด้านท้ายด้านข้างนะฮะสวยเดิมแน่นอนครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับสีผิวฝั่งนี้สม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดสีเพี้ยนนะครับผมยังคมสวยชัดเหมือนเดิมนะเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมนะเช็ครายละเอียดในส่วนของแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนิดนึงนะฮะ สภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำแล้วก็ตามซอกด้านประตูนะครับซอกด้านในน็อตไม่ถูกแกะไม่ถูกขยับ หัวน็อตคมกริบนะครับแล้วก็ mark สีอยู่ครบครับประตูด้านหลังฝั่งซ้าย เดิมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีอุบัติเหตุจากการชนหรือว่าการกระแทกด้านข้างมาครับผมแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่ม สภาพยังสวยไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยสำหรับคันนี้ นี่คือสภาพแรกรับของตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ถือว่าสวยน่าใช้ที่อยากจะแนะนำนะฮะได้ได้สภาพแรกรับประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะครับซอกน็อตประตูไม่ถูกขยับไม่ถูกแกะแผ่นเพจเดิมโรงงานนะผลิตเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ดสำหรับคันนี้นะครับซอกน็อตยังคมยังสวยนะครับผมนะฮะใครต้องการจัดเต็มฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะสำหรับตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับผมอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็อีกหนึ่งคันที่หยิบยกเข้ามารีวิวให้ได้ดูกันนะสำหรับคันนี้ครับมาเดี๋ยวผมมาเปิดห้องเครื่องดูสำหรับรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องยนต์เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ระบบเกียร์เป็น ซี วี ที ขับนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ทนทาน ห้องเครื่องถือว่าสะอาดเดิมทุกจุดครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยน้ำมันซึมออกมานะครับผม แล้วก็คันนี้ผ่านการดูแลจากศูนย์โตโยต้ามาตลอด ครบทุกระยะ มั่นใจเรื่องคุณภาพได้เลยนะครับ เครื่องเดิมไม่ผ่านการติดก๊าซมานะครับ เป็นแกนยางสภาพสมบูรณ์ครับ โครงสร้างตัวรถเดิมๆโรงงานนะ โช้คเดิม จะมีรอยอาร์คเดิมโรงงานเรียงตัวครบสวยงามแบบนี้นะครับ รวมถึงแก้มด้านในนะฮะ สังเกตจุดน็อตนะฮะไม่มีรอยขูดขีดนะฮะไม่มีรอยขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะทำสีนะฮะปั๊มโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับผมแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะฮะยังคงอยู่ครบนะฮะไม่ได้มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยทำทรงทำสีของตัวฝากระโปรงมานะฮะรูระบายความร้อนก็ยังคมยังสวย ไม่ได้มีการถูกชนหนักกระแทกเข้าถึงโครงสร้างของฝากระโปรงนะฮะพวกนี้ถ้ามีการกระแทกเข้ามา มันไม่สามารถกลับมาขึ้นรูปให้กลับมาคมเหมือนเดิมได้แน่นอนครับ ส่วนซอกตรงนี้นะครับผมไม่มีถูกขยับไม่มีถูกแกะเช่นเดียวกันนะครับซอกด้านในรอยอาร์คเดิมโรงงานของตัวโช้คอยู่ครบนะครับผมนะฮะคานหม้อน้ำด้านขวาไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวปั๊ม หนึ่ง อาร์ คมคมสวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้น็อตยังคมยังสวยนะจุดยึดต่างๆนะฮะไม่ถูกขยับไม่ถูกแกะไม่ถูกซ่อมครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับตัวโครงสร้างตัวรถนะเป็นจุดสำคัญเลยนะที่ต้องอ่าเป็นโครงสร้างเดิมเท่านั้นที่ร้านถึงจะรับเข้ามานะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการชนหนักเข้าถึงโครงสร้างนะฮะมันมีผลต่อเครื่องยนต์แล้วก็เกี่ยวกับศูนย์ของตัวรถนะฮะแน่นอนครับรัดรถแบบนี้ร้านไม่รับเข้ามาแน่นอนครับมาเดี๋ยวผมมาสรุปจุดเด่นของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นรถหน่วยงานที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะ ประวัติศูนย์ครบทุกระยะด้วยนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น สภาพเดิมไม่เคยชนหนัก ได้มาพร้อมยางปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นเลยนะฮะ ภายในภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่าย พวงมาลัยมัลตินะฮะ แอร์ออโต้ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพันสามร้อย บาทครับ เหมาะมากนะสำหรับคนที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางขับดีขับนุ่ม ทน ประหยัดน้ำมันแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ จะใช้งานในเมืองหรือว่าขับทางไกลก็ได้สบายนะ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิป โทรได้ add ไลน์ได้นะครับ หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ สาขาสุวินทวงศ์นะฮะ รถเข้าใหม่มาที่นี่หมดแล้วนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ครบทุกขั้นตอนนะครับ หรือว่าจะให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ รถเพชรยนต์ของเราคัดเฉพาะรถสวยคุณภาพเกรด A การันตี ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ